สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าแอลจ้าสาวเมืองกะลอยจ้าเขาป้ากันจ้ามื้อนี้เนาะมื้อนี้แอลกับบ่รู้คือกันว่าแอลจะได้พ้ออีหยังแน่กะเข้าป่าย่างออกกำลังกายแล้วก็ สูดอากาศบริสุทธิ์เนาะจ้าเนาะก่อนกินก่อนเก็บนะคะเพื่อนๆถ้าบ่รู้จักศึกษากันให้ดีๆจ้าไปเข้าป่ากัน มื้อนี้ทางบ้านแอลร่มมากเลยจ้าเพื่อนๆอากาศติดลบสององศานะคะ เย็นหนาว แต่ว่าแอลก็ออก เข้าป่าต้นไม้ซูซีกัน เสียงเป็นตาย้านคือหยังนี่ ตอนนี้แอลอยู่ในป่าเบิร์กจ้าเพื่อนๆต้นเบิร์กนะคะ ต้นเบิร์กนี่ก็จะมีเห็ดยาเกิดนะคะ เห็ดยาฆ่าเชื้อ Birkenporling จ้ะ ช่วงนี้ก็จะมีเห็ดแต่แบบนี้แหละจ้าเพื่อนๆนะคะ เห็ดยาชนิดนี้จะเกิดแต่กับต้นเบิร์กนะคะเพื่อนต้นอื่นมันบ่เกิดนะคะ ลองศึกษากันดีๆ สภาพดีอยู่ เห็นไหมคะ รสชาติจะออกขม ถ้าตัวอ่อนมันจะออกเปรี้ยวนะคะ โอ้แม่เจ้า อีพ่ออีแม่ มื้อนี้เอาโชคดีมากเลย เพื่อนๆเห็นมั้นี่ โอ้ my god my god เห็ดมันปูจ้า Pfefferlinge Donnerwetter nochmal โอ้พุ่นน่ะ โอ้ยพวกหลายเลยอุ้ยอุ้ยโชคดีโชคดีเยอะอย่าบอกแห้งอย่าบอกแห้งอย่าตื่นเต้นแห้งแอลเก็บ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 จ้า โอ้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าติโต โอ้ยมื้อนี้เจอเจอเห็ด เห็ดมันปูจานเพื่อนดอกใหญ่ๆงามๆป้าติโตแอลบ่นึกบ่ฝันเลยนี่ป้านี่แอลบ่ได้เข้าดูแล้ว โอ้ยเด็ดเต็มกระตาหน่อยออกไปเด้อนี่นะ เห็นบ่ โอ้ยเบิ่งเนี่ยจ้ะ ว้าย เบิ่งนี่เบิ่งนี่เพื่อนๆนี่ สุดยอดโรงเรียนเจ็กโรงเรียนจีนเลยจ้านี่ โอ้ my god ทางนี้ก็เห็ดนางรมแต่ว่ามันเถาแล้วแอลบ่เอาเอาแอลเอาเห็ดมันปู นี่เห็นบ่ โอ้ยตรงเนี้ย ว้าย นี่ โอ้ยอันนี้เปื่อยแล้วเอาว่างไว้นี่ เห็นปะใส่กระตาใส่กระตา โอ้โอ้โอ้ อย่าสั่นอย่าสั่นเอาอย่าสั่น อันนี้เพิ่งเป็นครั้งแรกนะเพื่อนๆที่เอามาเจอเห็ดดงเห็ดมันปูแบบนี้ เพิ่งเป็นครั้งแรกเลยจ้า โอ้ยเปื่อยแหละ โอ้หลายหลายหลาย เหลืองเหลืองนั่นเห็ดมันปูหมดได้จานนั่นน่ะ โอ้ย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  เพิ่งได้จานเพื่อนจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทางนี้กัน บอกบอก สวยๆ เดี๋ยวมาทางนี้ต่อจ้า เดี๋ยวมาทางนี้ต่อน้ำแอล โอ้ยเบิ่งในนี่ โอ้ย เขาป้าแถวนี้บ่ได้บ่ผิดหวังเลยจ้า มีแต่ดอกใหญ่ๆ สวยเนาะ เอาเตะกระตากระตาหน่อยแอลมันจะได้หลายว่ามื้อนี้ นี่เห็นบ่ เห็น ทั้งนี้จ้ะ นี่ ปิดปากลงเพิ่นพร้อม โอ้ เห็นบ่เพื่อน โอ้ หลายเด้อเก็บมันเด้อนี่ เฮ็ดนี่ซื้อกับแพงเด้อจ้านี่ นี่เห็นบ่โอ้ดอกใหญ่ๆโอ้ ใหญ่ๆเห็นบ่คะเพื่อนๆ อุ้ยทางนี้ ทางนี้โอ้นี่ สวย พุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะ โอ้โอ้ เต็มตา โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดเลยจ้ะ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ นี่ มา โอ้ my god หมดแล้ว เบิ่งในจานเพื่อนจ้ะ อยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่เด้นี่ โอ้ยสวยว่ะ ดอกใหญ่ๆเอาลงกระตา นี่ ทางนี้จ้ะ โอ้ โอ้ยสุดยอดเลยพุ่นนะทางนั้นอีก โอ้ยเป็นดงมันเลยเด้อนั่นน่ะ อุ้ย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  พุ่นนะ พุ่นนะ โอ้ยเอาใส่กระตาเอาใส่กระตา เห็นไหมคะ พุ่นนะเดี๋ยวเอาใหม่มันออกกันจักหน่อย จะได้เก็บง่ายๆ โอ้ยสวย มีแต่ดอกงามๆ โอ้ยบางเนี่ยจ้ะ สวยบ่เพิ่นว่าลูกแม่ลูกแม่ อ้าวเอาออก สวยมาก เบิ่งในจานเพื่อน นี่ โอ้ยแอลเอ้ยโชคดีได้มื้อนี้นะ นี่ เก็บใส่กระตาเก็บใส่กระตา มื้อนี้มาเจอดงมันคักๆเลยบัดนี้ บังแน่บังแน่ เอ้ย ดอกใหญ่บ่เพื่อนว่า มาทางนี้อีก โอ้ย แอลได้ก็เต็มกระตาเลยเด้อนี่ ได้เต็มกระตาหน่อยแอลแล้ว เห็นบ่ โอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่ เบิ่งแน่เบิ่งแน่เพื่อน โอ้ยเบิ่งแน่ อิ้วเสียงแม่เสียงไม่สุดสีกัน เป็นแต่อย่างก็ยังอยู่เด้ บ่ โอ้ยเบิ่งแน่จ้ะ โอ้ยหลายอยากหลายแน่เลย โอ้ยเก็บอยู่หมองเดียวก็เหลือเฟือแล้วนี่นะ มื้อนี้ โอ้ยเบิ่งแน่จ้ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย บอกแน่ เบิ่งทางนี้จ้ะ โอ้ยเบิ่ง ขนาดรีบอันใดเนี่ยนี่ รีบอันนี้ก็เห็นอยู่แล้ว แอวก็ปวด ใจรักใจรัก ใจรักจ้าใจรัก ยางมาทางนี้อีกจ้าเพื่อนจ้า ยางมาทางนี้อีก อุ้ย โอ้โหพุ่นน่ะทางนั้นอีกจ้า นี่อีกดอกหนึ่ง เบิ้งแน่เจ้าเพื่อนจ้ามองเดียวแอลเด็กกระต้าหน่อยหนึ่งนะ นี่มองเดียวมองนี่แหละจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆเนาะ เพื่อมันจะมีให้เอาเกะโอ้ลูกแม่ลูกแม่ ต่อไหม <laughs> พูนะพูนะ พูนะเหลืองเหลือง นี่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  เหลืองเหลืองสวยๆ เห็นปะคะ เหลืองเหลืองสวยๆเพื่อนๆดอกใหญ่ๆ อ่าอันนี้เปื่อยแล้วหามันไว้อันนี้ ปิดปากลุงมันเพิ่นพร้อมแล้วจ้ะเนาะ เพื่อนๆจ้า พุ่นน่ะเหลืองๆนั่น เหลืองเหลืองเหลืองทั้งนั้นน่ะ เห็นปะคะลูกแม่ นี่นี่ เหลืองๆจังสิ เฟฟลิงอ่ะ โอ้ยสวย สวยเด้สวยเด้ เห็ดอย่างน้อนี่นะ เห็ดอะไรนะ เออตัวนี้ว่าแมนเห็ดตัวนี้ว่าแมนเห็ดยาแล้วก็ว่าแมนเห็ดอ่าแล้วก็ว่าแมนเห็ดมันปู <laughs> เบิ้งแน่จ้าเพื่อนจ้ามันจะดอกแง่ๆงามๆ นี่ ล่างแอลจะล่างแล้วก็แช่แข็งไว้จ้าเพื่อนแอลจะบ่ตากไว้ แอลจะเอาไปแช่แข็งแช่แข็งแล้วมันมีรสชาติแซ่บกว่าตากแห้งจ้า มีแต่ดอกสวยๆมีแต่ดอกสวยๆงามๆหมานอยู่จ้ามื้อนี้ แอลคิดว่าแอลบ่ได้เข้าเข้าป่าอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ เพราะว่าอากาศมันบ่ดีแล้วก็สภาพร่างกายแอลมันบ่เอื้ออำนวยนำช่วงนี้ เบิ่งจ้ะ สวยบ่ อืม ช่วงนี้ทางบ้านแอลบ่ายสี่โมงค่ำแล้วนะมืดแหละ อากาศก็เย็น เริ่มเย็นเริ่มมีเกล็ดน้ำแข็งจับแล้วจ้าทางภาคอื่นนี่มีหิมะแล้วแต่ว่าทางบ้านแอลบ่ทันได้มีหิมะลงนะคะ สวยๆงามๆบ่ เพื่อนๆเห็นบ่งามๆ ป้าเจ้าเพื่อนจ้ากลับบ้านกันบัดนี้เอลได้เห็ดเห็ดมันปูออกไปกระตาหน่อยนึงจ้าเพื่อนจ้านะคะ โอ้ยแค่นี้แอลก็พอใจภูมิใจดีใจแล้วล่ะจ้าเขาป้าเตลเทียนะคะได้อีหยังออกไปแน่ก็ดีใจจ้าเพื่อนนะคะบ่ว่าจะเฮ็ดอีหยังนะคะใส่ใจทำใช้ใจทำรักในสิ่งที่เราทำนะคะทำในสิ่งที่เราชอบแล้วสิ่งนั้นจะดีต่อใจเราและก็คนรอบข้างจ้าเพื่อนๆรอยยิ้มของเรานะคะอย่าให้หายออกจากใบหน้าเพราะว่ามันเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวเราจ้าเพื่อนๆยิ้มให้กับตัวเองบ่อยๆนะคะแล้วเราจะมีความสุขคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ บายเห็นนะ เห็นป่ะนี่ กลับบ้านกันป่ะนี่ ควันออกปากควันออกปาก จ้าไปกลับบ้าน จักรยานคู่ใจแอลก็จอดอยู่หม่องเก่าแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าบ่มีไผมาลักดอก นะคะ เห็ดยา